ครับพี่น้อง FC ครับหลังจากที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับเป็นคลิปสั้นเกี่ยวกับเรื่องของไส้กรองน้ำมันเครื่องยามาฮ่าก็มีพี่น้อง FC สงสัยถามเข้ามาหลายๆท่านนะครับถามมาว่าสปาร์ค 115i เอ่ย ฟินเอ่ยจูปีเตอร์เอ่ยนะครับ exciter M/R15 MT แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับในตระกูล automatic มีไส้กรองน้ำมันเครื่องไหมนะครับคำตอบก็คือมีนะครับพี่น้อง FC นะถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาจะอยู่ตำแหน่งนี้ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับก็คือบริเวณข้างขาเบรกนะครับตั้งแต่ Yamaha Spark 135 X1R ขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องของ Yamaha ที่เป็นของแท้นะครับตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้แท้ศูนย์อย่างแน่นอนนะครับแท้ศูนย์มันก็มีหลายรหัสนะครับพี่น้อง FC นะแต่ราคาก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับทุกท่านนะสินค้าตัวเดียวกันแต่ไปเปลี่ยนรหัสเฉยๆเปลี่ยนผู้ผลิตเฉยๆนั่นแหละนะน่าจะประมาณนั้นนะครับเห็นไหมนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับมันจะมีแสงลอดเข้ามาได้นะเห็นไหม ตรงนี้ถ้าเป็นของแท้นะครับเมื่อเราส่องลงไปในรูนะครับจะมีแสงลอดเข้ามานะครับให้เราเห็นนะแต่ถ้าเป็นของเทียมรู้สึกว่าแสงมันจะลอดเข้ามาน้อยกว่านะครับพี่น้อง FC นะข้อดีนะครับของไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับที่เป็นของแท้เนื่องละยางหัวท้ายตรงนี้มันจะนิ่มเวลาโดนความร้อนมันจะไม่แข็งกระด้างนะครับมันจะไม่บวมด้วยนะครับ ยางหัวท้ายกรองเนี่ยนะครับและที่สำคัญนะครับมีอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนไม่รู้ก็คือนะครับตรงนี้ตูดกรองนะตูดกรองเลย มันจะมีบายพาสวาล์วเนี่ยผมจะเอา เหล็กแย่ให้ดูนะตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้คือบายพาสวาล์วนะครับมันจะมีสปริงนะครับสปริงดันแผ่นเหล็กไว้นะครับทุกท่านเมื่อไรก็ตามนะครับที่ผ้ากรองมันอุดตันนะครับเมื่อไรก็ตามที่ผ้ากรองอุดตันแรงดูดของเครื่องจะดูดให้สปริงบายพาสวาล์วมันเปิดนะครับน้ำมันเครื่องจะเข้าไปหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์ได้โดยตรงโดยไม่ผ่านไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับแต่ก็ยังมีไส้กรองหยาบอยู่ขั้นที่1อยู่นะครับทุกท่านนะนี่แหละนะครับก็คือข้อดีของไส้กรองน้ำมันเครื่องที่เป็นของแท้แต่ฟังดีๆของเทียมลอกเลียนแบบก็มีบายพาสวาล์วแบบนี้แต่สปริงมันแข็งเนื้อกระดาษบวมไวเคยเอามาใส่แล้วนะครับ R15 นะครับอาทิตย์เดียวลูกเบรกครับน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าไส้กรองเทียมมันมีปัญหานะครับเวลาใส่นะครับท่านไม่ต้องห่วงว่าท่านจะใส่ผิดถ้าใส่ผิดยังไงมันก็ประกอบไม่เข้านะครับพี่น้อง FC นะมันจะมีรูอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะ เอารูออกมาด้านนอกแล้วก็เอาฝาปิดใส่เข้าไปแบบนี้ก็มีแค่นี้เองนะครับเวลาเปลี่ยนใส่ไส้กรองน้ำมันเครื่องนี่แนะนำเป็นของแท้ของแท้มีอายุ 10,000 กิโลเมตรแต่ของเทียมไม่ทราบนะครับเพราะว่าเคยเจอมาแล้วอาทิตย์เดียวลูกเบรกนะครับพี่น้อง FC นะนี่แหละนะครับก็เป็นสิ่งดีๆที่นำมาฝากพี่น้อง FC สวัสดีทุกท่านครับ